สวัสดีครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่ 5 ตุลาคมนะครับ ขณะนี้เวลาประมาณ 6:20 น.นะครับ เรามาออกกำลังกายนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำภูกามยาวนะครับ ปรากฏว่าหมอกกำลังลงนะครับ สวยงามนะครับ ไปถ่ายมาให้ทุกคนดูนะครับ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 20 องศานะครับ อากาศเริ่มหนาวแล้ว นะเดี๋ยวเราจะต้องเดินรอบไปทางโน้นนะฮะเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นอีกทีนึงครับ ว่าบรรยากาศจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ที่นี่นะครับ Phukamyao Phayao นะครับ ตามชื่อของช่องเลยนะครับ ใครชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ด้านหลังด้านโน้นจะเป็นภูเขานะฮะแต่ว่าตอนนี้นี่คือหมอกมันหนามากนะครับภูเขามันยังไม่เห็นเลยนะครับ อ่างเก็บน้ำภูกามยาวในม่านหมอกนะครับ เช้านี้หมอกหนานะครับ มองไม่เห็นภูเขานะครับ ทิศที่เราเห็นนี่เป็นทิศตะวันออกนะครับ ตอนนี้จะ7 โมงแล้วนะครับ แต่ว่าตะวันยังไม่ขึ้นเลยนะครับ ยังมีภูเขาไกลๆด้านโน้นก็ไม่เห็นนะครับ วันนี้หมอกลงเยอะนะครับ นี่นะครับ ตะวันขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่า ไม่สามารถทะลุหมอกมาได้นะครับ เห็นแค่เงาแค่นี้นะครับ ที่นี่ Phukamyao Phayao นะครับ เราเดินวนมาหนึ่งรอบนะครับ รอบอ่างนี้ความยาว 3 กิโลกับ 200 เมตรนะครับ เราใช้เวลาเดินประมาณ 45 นาทีนะครับ เดินไปถ่ายไปนะครับ กลับมายังจุดเดิมนะครับ ปรากฏว่า ภูเขาทางฝั่งโน้นนะครับ ก็ยังมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะลง ภาพที่ผมถ่ายไว้เมื่อวานตอนเย็นนะครับ ที่เห็นภูเขาเห็นตะวันตกดินนะครับ ที่นี่นะครับ อ่างเก็บน้ำภูกามยาว จังหวัดพะเยานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะที่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา 7:40 น.นะครับ ตอนนี้นะฮะท้องฟ้าเปิดแล้วนะครับ มองเห็นภูเขาไว้นะครับ นี่เป็นภาพตะวันกำลังจะตกดินนะครับ ที่ อ่างเก็บน้ำภูกามยาวนะครับ หลังอำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยานะครับ